สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับร้านฟิล์ม a grain จะมา test การทำงานของกล้อง FUJICA นะครับรุ่น DL ยี่สิบ นะครับผมรุ่นนี้ สำหรับเจ้ารุ่นนี้สภาพภายนอกก็จะมีริ้วรอยตาม ที่เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี สีถลอกตรงนี้ นะครับ ส่วนหน้าเลนส์นะครับ ตัว cover จะไม่มีแล้วนะครับผมปกติการปิดเลนส์ตรงนี้พอปิดเข้าไปจะมีตัว cover lens เพื่อป้องกันเลนส์ไว้ให้ แต่พอเปิดอย่างนี้มันก็จะมีการเปิดเลนส์ขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ serial number นะครับ จะเป็นเลข สามศูนย์หนึ่งเก้าห้าสองเจ็ด นะครับ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่เนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ใช้ถ่าน เอ เอ จำนวนสองก้อนด้วยกันนะครับ ก็ใส่ถ่านตามที่เขาระบุไว้ตรงนี้นะครับ ตามขั้วที่เขาบอกมานะครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็เปิดหน้าเลนส์นะครับ ก็ วิธีการใส่ฟิล์มเนี่ยจะ ใส่ฟิล์มแบบ drop in นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้มันอาจจะใส่ ค่อนข้างยากกว่ารุ่น ใหม่ๆนิดนึงนะครับผม ซึ่งเราอาจจะต้องง้างเหล็กตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ฟิล์มมันลงไป จัดฟิล์มให้เรียบ ไปกับช่องแบบนี้นะครับผม นะครับพอใส่ฟิล์มไปแล้ว เลขนับฟิล์มจะมาที่เลขหนึ่งนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับการโฟกัสนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้จะเป็นการโซนโฟกัสนะครับผมก็ตามระยะสามระยะนี้ระยะประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร หนึ่ง เมตรนี่ครับก็จะใช้ตัว รูป portrait แบบนี้นะครับ ครึ่งตัว ส่วนระยะสามเมตร ถึงห้าเมตรนะครับก็จะเป็น รูปคน เต็มตัวแบบนี้นะครับ ส่วนระยะ ห้า เมตรขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นภาพวิวแบบนี้ วิธีการถ่ายก็จะแบบนี้นะครับ กดชัตเตอร์ได้เลยง่ายๆนะครับผม สำหรับสภาพเลนส์ก็จะไม่มีราไม่มีฝ้านะครับ แต่จะมีร่องรอยคราบเล็กน้อยนะครับผม เป็นฝุ่นด้านในนะครับ สำหรับแฟลชนะครับ ก็จะเปิดด้านข้างตรงนี้ ดันแฟลชไปทางด้านนี้นะครับ แล้วก็แฟลชก็จะขึ้นมาเด้งขึ้นมา pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็รอการชาร์จแฟลชประมาณ สิบ วินะครับผม อ่าเนี่ยครับผมสามารถจะใช้งานแฟลชได้ ส่วนการจัดอ่าปรับ ไอ เอส โอ ก็จะมี หนึ่งร้อย กับ สี่ร้อย นะครับ ไอ เอส โอ จะมีแค่สองค่าประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อย แล้วก็ สี่ร้อย ถ้าใช้ฟิล์ม สองร้อย ก็อยู่ที่เรานะครับ จะให้ภาพเป็นแบบสว่างไหม ก็เลือกเอานะครับผม ถ้าสว่างก็ดันไป สี่ร้อย ถ้าอ่าโทนเข้มนิดนึงก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับผมประมาณนี้นะครับตัวนับฟิล์มก็เดินตามปกติแบบนี้นะครับ สำหรับในช่องมองก็จะมีฝุ่น อ่ายังมีฝุ่นอยู่นะครับ ตรงนี้ในช่องมองเดี๋ยวจะลองเทสฟิล์มให้หมดม้วนนะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบห้า นะครับ เลขนับฟิล์มก็จะเดินตามปกติตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ ไม่มีอะไร ก็แค่รู้ระยะโซนโฟกัสเท่านั้นนะครับ ก็รู้ระยะว่าอันนี้ หนึ่ง เมตรนะครับ อันนี้ประมาณ สาม สาม เมตร อันนี้เป็น infinity นะครับ นับฟิล์มใกล้ถึง ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ อันนี้เป็นฟิล์ม ยี่สิบสี่ ม้วนนะครับ ก็จะถ่ายได้ระหว่าง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ภาพนะครับ ประมาณนี้ เมื่อฟิล์มหมดม้วนเนี่ย มันก็จะหยุดเดินแบบนี้ แล้วก็กดก็ชัตเตอร์ไม่ได้ แล้วก็ เมื่อรู้ว่า เดินมาถึงเท่านี้แล้วนะครับ เราก็ กรอฟิล์มโดยการดันมันลงมาแบบนี้ ตัว อาร์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันลงมา ฟิล์มก็จะกรอกลับแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อกรอเรียบร้อยเสียงมันจะหยุดนะครับ เราก็เปิด ห้องฟิล์มตรงนี้ได้เลย แล้วก็เอาฟิล์มออกมา แบบนี้ นะครับนำไปล้างได้นะครับ ก็การใช้งานก็จะมีเท่านี้นะครับผม ก็จุดที่อาจจะต้องสังเกตนิดนึงก็คือการใส่ฟิล์มนะครับผม อาจจะต้องแบบ ใส่ฟิล์มแบบ นานนิดนึงนะครับ เราอาจจะต้องดันเหล็กตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตอนใส่ เพื่อให้ฟิล์มเนี่ยเข้าไปและราบเรียบไปกับห้องฟิล์มนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงฝากกด Subscribe นะครับ ถ้าชื่นชอบอาการรีวิวแบบนี้ แล้วก็ ฝากกดติดตาม ทาง ไอ จี ร้านฟิล์ม a grain ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ